สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปรวม comment ต์ที่น่าสนใจของชาว BLINK เกี่ยวกับภาพน่าประทับใจในการต้อนรับ BLACKPINK ที่สนามบินสุวรรณภูมิของแฟนๆชาวไทย เมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งมีความสุภาพและมีระเบียบวินัยอย่างมากเลยครับ
Wow!
ขอขอบคุณช่อง Mata Dunia เจ้าของคลิปต้นทางมาณที่นี้ด้วยนะครับ และท่านสามารถเข้าไปรับชมคลิปต้นทางได้ ตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มฟัง comment ต์กันได้แล้วครับ จีน่าดีราเพตรา comment ต์ว่า ว้าว แฟนๆชาวไทยจัดระบบกันได้ดีมากเลย ฉันขอยกย่องพวกคุณนะ ชาว BLINK ไทยสำหรับการทำให้ BLACKPINK สะดวกสบาย และไม่รู้สึกกลัว เห็นพวกเธอทุกคนยิ้มแย้มกันหมดเลย โฟรไอสุ comment ต์ว่า ฉันรักชาว BLINK จากไทยแลนด์ ปกป้อง BLACKPINK ที่ล้ำค่าของพวกเรา เคฮิวซีสุ comment ต์ว่า ชาวเน็ตเกาหลีที่เกลียดชังลิซ่า ควรจะต้องมาเรียนมารยาทที่ดีงามแบบนี้จากคนไทย โนวาเรียกาเซีย comment ต์ว่า ยกหัวแม่โป้งให้2นิ้วเลยสำหรับสิ่งนั้น พัมรินพัมริน comment ต์ว่า แฟนคลับคนไทยน่ารักที่สุด ต้อนรับสาวๆเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก ขอชื่นชม คัทแซม comment ต์ว่า นี่มันไม่ใช่แค่การมีระเบียบวินัยในตัวเองเท่านั้น แต่มันเป็นการให้ความเคารพต่อ BLACKPINK ด้วย ดูการจัดระเบียบของชาวไทย BLINK สิ พวกเขาให้ทางเดินกว้างพอที่จะมั่นใจได้ว่า BLACKPINK จะไม่ได้รับบาดเจ็บ ขอบคุณไทยแลนด์ ออกแบมบี้ comment ต์ว่า ฉันรักวิธีที่ชาวไทย BLINK ให้ที่ว่างกับ BLACKPINK ที่สนามบิน และไม่ไปดักขวางอยู่ข้างหน้าพวกเธอ BLACKPINK สามารถจะเดินผ่านไปได้อย่างสบายๆเลย พวกเขาช่างมีจิตวิญญาณที่ยอดเยี่ยมอะไรเช่นนี้ คิดถึง BLACKPINK ก่อน แทนที่จะพยายามหามุมกล้องสวยๆ แล้วก็ไม่ทำตัวเป็นแฟนๆ แนวประจบประแจง หรือว่าแนวก้าวร้าวเลย เบสเปเรส comment ต์ว่า คนไทยเป็นคนที่มีวินัยดีมาก และรู้ว่าการให้ความเคารพผู้อื่นคืออะไร โจแอนริมบาก้า comment ต์ว่า ว้าว ฉันรักชาวไทย BLINK มากเลย ขอบใจมากๆ Blinks and YG Stand comment ต์ว่า ว้าว ดูสิ BLINK ไทยสุภาพมากเลย แล้วก็มีมารยาทดีด้วย พวกเขาให้ที่ว่างกับสาวๆของพวกเรา และไม่มีความพยายามจะไปแตะตัวพวกเธอเลย ชาว BLINK ทั้งหมดควรจะเรียนรู้สิ่งนี้จาก BLINK ไทยนะ BLACKPINK ดูเหมือนจะแปลกใจมาก และก็ประทับใจมากในเวลาเดียวกันด้วย โดยเฉพาะลิซ่าที่พูดขอบคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับ BLINK ชาวไทย วิกการาซิยา comment ต์ว่า ว้าว แฟนๆชาวไทยยอดเยี่ยมจริงๆ ทุกคนควรจะเรียนรู้จากพวกเขานะ นุตตี้วิงส์ comment ต์ว่า ยินดีต้อนรับกลับบ้านลิซ่า อาร์มบลิง forever comment ต์ว่า ว้าว แฟนๆชาวไทยน่ารักมาก และฉันก็ดีใจที่พวกเธอได้รับความรักจากพวกเขา เพราะว่าฉันไม่รู้ว่าในเกาหลีน่ะ ฉันไม่คิดว่าพวกเธอจะได้รับความรักมากนัก แต่ไทยแลนด์เนี่ยสุดยอดมาก พาร์คแซดดี comment ต์ว่า ฉันรักวิธีที่คนไทยให้ความสำคัญกับไอดอลของพวกเขาเป็นอย่างแรก ก่อนความต้องการส่วนตัวที่อยากจะเข้าไปใกล้ชิดกับพวกเธอให้ได้มากที่สุด นิกิต้า พีดายาชินิ comment ต์ว่า ชาว BLINK ไทยแลนด์ปฏิบัติต่อแบล็คพิงค์อย่างสุภาพมากเลย วันเพ็ญนิธิธรรมเจริญ comment ต์ว่า สวยงามมากเลยทุกคน ประเทศเราน่ารักที่สุด โซเฟีย อิสมาเอล comment ต์ว่า ชาวไทย BLINK สงบเรียบร้อยมาก และก็เต็มไปด้วยความมีมารยาท ชาอีฟปทีปซิง comment ต์ว่า ชาว BLINK ของไทยแลนด์น่านับถือมาก ขอแสดงความนับถือต่อชาว BLINK ไทยแลนด์ แดเนียลกันเทีย comment ต์ว่า ขอยกย่องชาวไทย BLINK ขอบคุณที่มอบการต้อนรับที่ยิ่งใหญ่นี้ให้กับ queen ของพวกเรา เซเรนามาก้า comment ต์ว่า ว้าว คนไทยนี่ดีจริงๆเลย ฉันรู้สึกประทับใจพวกเขามาก เรมแลมบอยส์ comment ต์ว่า เมืองไทยโชคดีมากที่พวกเธอเล่นคอนเสิร์ตที่นั่นตั้ง 3 วัน ในฟิลิปปินส์แค่วันเดียวเท่านั้น แต่ก็ยังโอเค แทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เจอกับพวกสาวๆ เรซิล่าโกเพรี่ comment ต์ว่า ว้าว คนไทยยอดเยี่ยมมากเลย พวกเขาทำให้ queen ของพวกเราสะดวกสบายมาก พวกเธอดูมีความสุขมากเลย จบแล้วครับสำหรับ comment ต์ในคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ